สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับเรา3คนอีกครั้งนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน EP ที่107นั่นเองก็เมื่อหลังจาก EP แล้วเนาะก็โอ้โหกำลังแบบรอแร่เลยเนาะ
อืม
เพราะว่าฝั่งนั้นก็ราชนามพยุทธ์2คนแล้วก็แม่นางคนนั้นอีกคีวีคนนั้นอีกก็แบบโหลุมแบบสุดๆขนาดแบบชิวเอ๋อมาช่วยก็ยังแบบเกือบจะไม่ไหวเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อของการ
ใช่ ยังเอามาไม่อยู่ใช่
reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน EP ที่107นะครับ
ตอนที่107อาวุธป้องกันระดับ 9 ต้านกระบี่ประพบข้าไม่ได้หรอก
คนล่ะ ร่างคงไม่ได้แหลกสลายไปแล้วหรอกนะ
ยังจ้ะยัง โอ้โหแต่ก็ดักอยู่ โอ้ย
โอ้ย
มันจะหล่อมากเลยแล้วจริง
เวลาและชะตา
รออยู่
ควบคุมไม่ได้แม้จะใช้ทุกวิธี แต่อย่างน้อย ข้าจะปล่อยให้หวังชิวเอ๋อตายไม่ได้
อืม
หวังชิวเอ๋อ
อะไร
ข้ามีวิธีเบี่ยงเบนความสนใจ ให้เจ้ารีบหนีไป มีโอกาสแค่ครั้งเดียวเมื่อไปแล้วไปขอให้โรงเรียนช่วยนะ
ได้
อาจารย์อีหลายเคอสือ ข้าคงทำให้ท่านผิดหวังแล้ว ข้าสืบทอดวิชาของท่านไม่ได้อีกแล้ว จักรพรรดิเหมันพี่เทียนเมอร์ เทพีหิมะ ข้าขอโทษด้วย ที่ข้าไม่อาจพาพวกท่านไปสู่หนทางแห่งเทพได้ เมื่อข้าจากไปแล้ว ข้าจะให้พวกท่านอยู่กับชิวเอ๋อ พวกท่านไปอยู่กับนางเพื่อก้าวต่อไปเถิด หลายปีมานี้ข้าขอบคุณยิ่งนัก ที่ทำให้เด็กหนุ่ม ธรรมดาเช่นข้า เดินมาถึงวันนี้ได้
วีเฮาเจ้าจะทำอะไรหยุดเลยนะ
เฮ้ย ยาย
ผ่านห้วงพลังจิตของตนเอง
เจ้าเด็กนี่ บรรลุระดับคนกับฟ้ารวมกันเป็นหนึ่งแล้ว มากพอที่จะเป็นผู้แข็งแกร่งในหมู่ยอดฝีมือแห่งยุคนี้แล้ว มันบ้าไปแล้ว หากพลังจิตถูกผลาญจนสิ้น ร่างและวิญญาณก็จะสูญสลาย
กูเป็นบ้ากูก็ตายจ้ะ
เออ ว่าให้กูเลือกอะไรได้
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออไปไปรั่วรั่ว
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อืม
เอ้ย
เป็นไอเนี่ยพลังชิวทอกอะ
กำจัดแมลงวัน
ก็จะแมลงวัน
หมัดนี้ของเขาหลอมรวมพลังอันแข็งแกร่งและความรู้สึกอันลี้ลับ
นี่โดนกระเด็นเลย
กระเด็นเลยไม่ไหวแล้วมั้ง
ระดับมันไม่สูงไง
ต่างกันอยู่ สองคนมันยังพอแบบพอเหวี่ยงได้อยู่
โลกันสังหาร
เฮ้ย
เออ
อุ้ย
แตก
เออ กระเด็นซะบ้าง
ระวังการโต้กลับของเขา
เฮ้ย
ไปสุดละ
เฮ้ย
จะเอายังไง
โอ้โห
ว้า
ว้าวสลาย
ดึงดึงดึง ไปแล้วจ้า
ไปแล้วไปแล้วอีกหนึ่ง
กวาดหมด
อ๋อนี่ต้องกลับไปนี่หว่าฝั่งควายคลั่งใช่ป่ะ
กลิ่นอายนี่อวี่เฮ่าอยู่ที่เมืองรุ่งอรุณจริงๆอวี่เฮ่าเจ้าต้องไม่เป็นอะไร
ยืนรออยู่ครับ
จะไม่ไหวแล้วพี่มาช่วยหน่อย
ตงเอ๋อ ต่อให้ข้าต้องไปอยู่อีกโลกหนึ่ง ข้าก็จะคิดถึงเจ้าเสมอ
ฮะ
พูดถึงตรงเอ๋อไงจะลาแล้วไง
คือคิดว่ายังไงก็คิดหรอ
จะไม่ไหวแล้ว
เหมือนใช้พลัง
จนหมด
จิตหมดแล้วเนี่ย
ชอบมากตกใจแต่ไม่หนี พลังกำจัดปวงมดและแมลงสาบ
บายก่อน
แห่งฟ้าดินอันยิ่งใหญ่ จิตคนึงหาอันบริสุทธิ์ เอ้ย
โอ้
ฝ่า
ไปเรา
ปักไป
โอ้
หนีไปแล้ว สุยๆของข้าถูกเจ้าเด็กนั่นช่วยไปแล้ว ตอนที่หัวอวี่เฮ่าปล่อยฝ่ามือสุดท้ายออกมา พลังจิตของเขาถูกผลาญจนสิ้น เขาตายแล้วนะ
ไม่เพียงแค่ช่วยตัวประกันออกไปจากเมืองที่มีทหารเฝ้าอย่างแน่นหนาได้
โอ้เป็นหัวใจ
แต่ยังหลบหนีจากสองพรหมยุทธ์กับกลุ่มวิศวกรระดับราชันเดรัจฉานไปได้อย่างปลอดภัย เป็นฝีมือใครกันนะ
หัวหน้าทำได้แล้ว เราหนีมาได้แล้ว
กำลังจะตาย
พลังชีวิตของเจ้าลดลงเร็วมาก หัวหน้าต้องกลับมาเพราะข้าแท้ๆผู้พลังจิตกำลังพังทลาย
พังทลาย
เฮ้ย เขาจะอยู่กับท่านพ่อ ปล่อยข้านะ ต้องมีวิธีช่วยแน่เวทมนต์วิญญาณของผู้อาวุโสอี หรือไม่ก็ไปหามหาจักรพรรดิวีเฮาเจ้าห้ามตายนะ
ห้ามตายนะ
ผู้พลังจิตข้าถูกผลาญหมดแล้ว ข้ากำลังจะไปจากโลกนี้
โอ้
ไม่ ข้าไม่ให้เจ้าตาย
ขอบใจนะชิวเอ๋อ การมาของเจ้าช่วยข้าเอาไว้ และช่วยทุกคนด้วย
ข้ามาเพื่อช่วยเจ้าเท่านั้น
เจ้าทำได้แล้ว ข้ารับรู้น้ำใจของเจ้า ขอบคุณมากนะ
แต่ว่า ถ้าไม่มีเจ้า ทุกอย่างที่ข้าทำมันก็ไร้ความหมาย
มันมีความหมาย คนนับร้อยแห่งโลกวิญญาณได้รับการช่วยเหลือ
ยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อคนอื่น มันคุ้มเหรอ
คุ้มสิ พวกเขาเป็นความหวังของดินแดนโต้ห้ลัว
โอ ยแตกละ
ช่วยพวกเขาได้ ดินแดนโต้หลัวก็จะมีอนาคต
ไม่ใช่ หัวอุ๋ยเฮา เจ้าน่ะเป็นอนาคตของโต้หลัว
ชิวเอ๋อ ข้าขอฝากวิญญาณในห้วงพลังจิตไว้กับเจ้านะ
โอ้
วิญญาณในห้วงพลังจิต
จะไปแล้ว
พวกเขาจะติดตามเจ้า
อ๋อนี่ไง
ผจญภัยไปไม่สิ้นสุด แต่เสียดาย ที่ข้าคงไม่ได้เห็น
โอ้ย
ข้าคิดถึงเจ้าตงเอ๋อ อยากไปหาเจ้าเหลือเกิน เดิมข้าวางแผนไว้ว่า หลังจบภารกิจครั้งนี้ จะไปหาเจ้าที่สำนักเข้าเทียน แต่ว่าตอนนี้ ข้าคงไปหาเจ้าไม่ได้แล้ว หากเจ้ามีเวลา ก็ไปเยี่ยมนางแทนข้าด้วย ถ้านางฟื้นแล้ว ช่วยบอกนางด้วยว่า เจ้าคือพี่สาวของนาง เรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ นางก็แค่ฝันไปเท่านั้น ช่วยให้นาง ลืมข้าด้วย
หัวอุ๋ยเฮา เจ้าจำข้าได้ไหม ใช่แล้ว ข้าคือสิงห์ทองสามตา สิงห์ทองสามตาซื่อบี้ที่เดินเข้ามาในโลกมนุษย์ก็เพราะเจ้า ตอนที่เจ้าหน้าปราเนตรแห่งโชคชะตา
ขนตา
โชคชะตาของเราก็ได้ถูกลิขิตให้ผูกพันกัน ในตอนนั้นเจ้าได้ความทรงจำของข้าไป ข้าเองก็ได้ความทรงจำเจ้ามา ข้าได้เห็นโลกมนุษย์ เห็นความสวยงามและสิ่งต่างๆ จากความทรงจำของเจ้า สัมผัสความรู้สึกอันลุกโชนที่เจ้าเก็บซ่อนไว้ ในส่วนลึกของจิตใจ ซึ่งพวกมนุษย์เรียกว่าความรัก ข้าจึงใช้โอกาสที่มีเพียงครั้งเดียว แปลงร่างเป็นมนุษย์ แปลงเป็นเทพีแห่งแสงในความทรงจำของเจ้า เพื่อเข้าหาเจ้าในฐานะมนุษย์ ตอนเจ้าดื่มน้ำพุหยาง ที่ทาราสองขั้วและใช้เลือดจากหัวใจเด็ดดอกฤดีอาวรณ์ นั่นทำให้ข้าเจ็บปวดใจเป็นครั้งแรก เจ็บมาก เจ็บจริงๆ และตอนนั้นข้าจึงเข้าใจคำว่าความรัก เจ้ายอมสละชีวิตตนเองเพื่อตงเอ๋อได้ จนถึงตอนที่ตงเอ๋อยอมตายเพื่อเจ้า ข้าถึงรู้ว่ารักที่นางให้เจ้า มันลึกซึ้งและบริสุทธิ์มากกว่าข้านะ นาทีนั้นข้าจึงได้จากไป แต่ว่าพอข้าได้เห็นเจ้าสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง ข้าจึงเข้าใจ รักเจ้า รักข้า รักทุกสรรพสิ่ง นี่ต่างหากล่ะคือความรัก ข้าคือจักรพรรดิสัตว์มงคลที่ถือกำเนิดขึ้น ตั้งแต่ที่เจ้าได้รับพลังแห่งโชคชะตาจากข้า โชคชะตาเจ้ากับข้าก็ได้เชื่อมกันแล้ว อีกทั้งโชคชะตาของโต้หลัวก็กดลงบนบ่าของเจ้า เพราะงั้นเจ้าจะตายไม่ได้ ข้าให้เจ้าตายไม่ได้ ขอบคุณนะ ฮัวอุ๋ยเฮาที่ให้ชีวิตอันเจิดจรัสกับข้า
ก็ต้องเป็นเวนี้แล้วเนาะ
สวยมาก โอ้โหแหวนสวยมาก
เออแหวนสวยนะ
นาง เด็กผู้หญิงคนนี้คือ
เจ้าแห่งสัตว์วิญญาณจักรพรรดิสัตว์มงคล ไม่ว่าจะเป็นป่าซิงโต แดนหมอ หรือสุริยันจันทรา สัตว์วิญญาณทั้งหมดในโต้หลัว ต่างก็เคารพเขา
การหลอมรวมด้วยกายสละชีพให้โดยไม่หวังผล เรียกว่าการสังเวย มีแค่การสังเวยของจักรพรรดิสัตว์มงคลถึงจะมีพลังพลิกฟ้าดินเช่นนี้ได้
อุ้ย
ไว้
เฮ้ย
เฮ้ย มาว่ะ
ร่างมนุษย์เหรอ
จะเดบิวต์เมื่อไหร่บอ
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้คือโตเลย
เปลี่ยนแล้วเออโตแล้วมันจะมาเดบิวต์เมื่อกี้
โอ้โห advance มากทำไฮไลท์สีผมด้วย
เออ
รู้ทั้งโตหลัว
รู้กันหมดละ
นี่คือพลังแห่งโชคชะตา โชคชะตาของสัตว์วิญญาณทั้งหมดในดินแดนเต้าหลัวกำลังกู่ร้องพร้อมกัน
เออ แล้วท่านเมื่อกี้คือใคร
ไม่รู้เลยอ่ะมันแบบเป็น อะไรวะเป็นดรากูล่าเหรออะไรกันนะ
ข้าคิดว่าความรักคือการเห็นแก่ตัวการครอบครอง แต่ที่หุบเขาฟ้าดินถามนั้นตองเอ๋อกระทำให้ข้าเห็นว่า ข้าคิดผิด เข้าใจผิดมหันต์ น่าเสียดาย ที่ตอนนั้นข้ายังไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ ข้าก็เข้าใจแล้วว่า หน้าที่ของจักรพรรดิสัตว์มงคล คือการอวยพรให้สรรพชีพงดงามสมบูรณ์
ฟื้นฟู
อุยเฮา ตอนนี้ข้า
วงแหวนใช่ปะ
จะขอมอบชีวิตให้กับเจ้า
สวย
คือสีทองใช่ไหม
ให้ชีวิตในดินแดนโต้หลัว แทนข้าต่อไปด้วย
สีทอง
ทอง
มันออกส้มๆด้วยป่ะ
ออกส้มประกายแดงเฉดม่วง
ใครมา
อีมิตินี้มาอีกแกกูเห็นทุกเรื่องเลย
เกิดอะไรขึ้น
เกิดเรื่องกับสัตว์มงคลแล้ว พลังชีวิตของนางเหือดหายไปอย่างน่าตกใจ ข้าลองใช้วิชาประทับร่างช่วยนางกลับมาแต่ก็ไร้ผลใด
แต่สำหรับป่าซิงโตแล้ว สิงทองสามตาสำคัญมาก มหาจักรพรรดิใช้วิชาประทับร่างส่งข้าไปหานางได้หรือไม่
ๆไม่ทันแล้ว พลังชีวิตของนางที่หายไป เกิดจากฝีมือของนางเอง
ท่านหมายถึง การสังเวย ไม่ใช่ นางจะสังเวยตนให้มนุษย์ได้ยังไง
พวกมนุษย์นั่น พวกมนุษย์
แขนอีก
ปีจี ครั้งนี้ไม่ต้องมาห้ามข้า มนุษย์ได้คุกคามการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ทั้งหมดของเราแล้ว ถ่ายทอดคำสั่ง
รอ
ราชาปีศาจมืออสูร ราชันหมี ราชันอัคคี กองทัพสัตว์วิญญาณรวมพลกัน
พิธีสังเวยของหวังชิวเอ๋อ ร่างมนุษย์ของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง
หล่อเกิน
มีที่ปิดตาด้วย
หัวหวี่ห้าวฉบับผมยาวสีทองระดับเปิดตัว70
เออ
โอเคก็จะไปแก้แค้นมนุษย์ละ
เป็นโจทย์ใหม่ละ
จดใหม่ก็คงเป็น feeling แบบมนุษย์มาทำให้แบบสัตว์ของเขาใช่ไหมมงคลเนี่ย
ใช่
มงคลต้องยอมสละชีวิตมนุษย์เหมือนทำให้เขาตายอะไรอย่างงี้
ใช่มาทำอย่างนี้ได้ยังไงมาทำให้เขารู้สึกตัดสินใจด้วยตัวเองได้ยังไงเพราะฉะนั้นได้
โดนคุกคามไม่ได้ละ
เราต้องไปจัดการ
ก็จะถล่ม
ก็เป็น way นั้นไปเนาะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าแบบโอ้โหอีเฮานี่ก็แบบว่ารอแร่
สุด
สู้สุด
แล้วก็พยายามที่จะแบบว่ามีแผนตัวเองละในการเดี๋ยวจะถ่วงเวลาไว้ให้แล้วเดี๋ยวรอจังหวะให้ชิวเอ๋อหนีไปแล้วก็มีการฝากแบบพี่ๆทั้ง3คนด้วยเดี๋ยวไปอยู่ด้วยนะ
ชิวเอ๋อ
อะไรอย่างนี้แต่ว่าเหมือนพอแบบมาถึงจังหวะจริงๆเนาะชิวเอ๋อก็รู้สึกกับไม่ได้ละ
แต่เขาก็รู้สึกแหละว่าต้องเสียสละชีพละ
ใช่ก็เลยทำการแบบเสียสละชีพตัวเองแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นใครซึ่งอะไรพวกเนี้ยเรารู้กันหมดแล้ว
รู้หมดแล้วเพราะว่ามันมีคน spoil มาตั้งนานละ
มันมีอีไฮเฮลมา spoil
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรหรือว่าจะมามอบวงแหวนให้อีเฮาอีกเราก็รู้กันหมดแล้วแล้วก็เลยแบบ feeling แบบดูเพลินๆแบบว่าติด glam ดูเพลินๆแล้วกันเนี่ย EP นี้อะไรเงี้ยแต่ก็แบบมันก็ว้าวอยู่มันก็สวยดีเนาะ
ใช่
ดู production
อะไรนะ
ดูภาพเอาดู
ดูภาพเอาเพราะว่ามันก็ยิ่งใหญ่จริงในการที่จะแบบว่าสละ
ใช่
ให้กับอีเฮาไป
ซึ่งตอนแรกอีเฮาเองเขาก็คิดแล้วแหละว่าเขาไม่รอดอะไรเงี้ยเพราะแบบฉันเนี่ยใช้พลังจิต
หมดแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆก็คงเป็นเรื่องของการศรัทธาในความรักมั้งเหมือนเห็นว่าแบบความรักที่คนอื่นเขามีให้กันอย่างตรงหวังตงหรือตรงเอ๋อเนาะให้เฮามันก็แบบว่ามันก็ยิ่งใหญ่
ก็สละชีวิตได้เหมือนกัน
ใช่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยตัดสินใจไปแบบนี้
มันมีอะไรมากกว่านั้นเรื่องของความรักมันไม่ใช่แค่เรากับคนรักมันทั้งคนอื่นทุกสรรพสิ่งอะไรก็
การเสียสละตัวเองเพื่อช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกชิวเอ๋อไม่เข้าใจเพราะว่าเขาเป็นสัญญาณอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอได้แต่รู้ใจเฮาอะไรทำให้กับเข้าใจมากขึ้นก็เลยเลือกเป็นเวนี้ไป
ใช่
เสร็จเดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากนี้เฮาจะ
สงคราม
สงครามแล้วจะเป็นยังไงต่อก็ต้องรอติดตามกันต่อเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วผมสำหรับ Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน2ใน EP ที่107นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ที่นึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ